เที่ยวเที่ยวเออเที่ยวนะ หมายถึงผมหรือว่ามึง คนไม่ใช่อะไรอะไรก็ไม่ดีฮะ กับข้าวยังมีนะครับกะเพราไก่นะฮะกะเพราไก่ ยังอยู่นะครับ น้ำพริกน้ำปลาอร่อยมากนะครับพริกน้ำปลา พริกน้ำปลาหมด เหลือก็เหลือแต่กะเพรา เฮ้ยบางต๊อกไม่ยิงเรานครยิงเรียบร้อย นานๆมาทีครับบางต๊อกนะฮะ หรือว่า หรือว่าผู้ใหญ่ต๊อกนะครับ เดี๋ยวหลังมีชวนด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเองเลย แหมผู้ใหญ่ต๊อกไร้กัน ไปต่อครับ ด้านใน ได้ข่าวบ้านล้อมกินน้ำพาเป็นเป็นขวดๆเลย กินไปถ้วยเลย เอาละครับพรุ่งนี้ ก็ไม่อร่อยได้ไงชุนรส ห่อละยี่สิบห่อหนึ่งอะ ไม่อร่อยได้ไงอะ
เล่นเล่นเล่นได้เปรียบครับได้เปรียบได้เปรียบเล่นเลยเล่นต่อไป
เดินไปนี่ชะมอยโล่งเลยอะ ไปครับไปครับรายการครับด้านใน อามจิตหงครับมาแล้วครับแพทย์ธนกรเอาเลยซ้ายไหลตั้มถุย ไม่เล่นอ่ะ โอ้โห ตั้มศักดา โอ้โล่งๆครับไม่ยอมเล่นครับตั้มศักดาไปต่อ อามเฮียแล้วตามสายซ้ายไม่ได้ ย้อนมาอามจีระพงษ์ไส้เกียว ไหลมาตั้มศักดา เจอโดกให้เกมเพลครับแล้วยัดมาลูกนี้ก็แรงเกินไปอะ ยังได้เป็นลูกทุ่มนะครับ
เฮ้ยโอ๊ตหิวเหรอ หิวเหรอ
บอกดีๆได้พยัคฆ์ลิเก ให้มาแล้วครับ
จ่าผัดอะไร จ่าผัดอะไร
อาม บังต๊อก
จ่าผัดอะไร กบ
ขยับเข้ากลางมาลูกนี้อามจีระพงษ์ไส้เกี่ยวมาแพทนะดากรไหลตั้มลูกนี้โขก แม่จังหวะนี้ครับจังหวะสุดท้ายก็เป็นนั่นบางบาสนะ ปัดปลายมือเลยครับบางบาส พี่โอเล็กมาแล้วพี่ อย่างที่ด้านมุมทองครับ แพทย์นกร
ลบลบไปลบลบไปพี่ลบไป
ยกเสาสองเลยครับ เก็บจังหวะดีแล้วแม่ยกเข้ามาจะฟ้องแฮนด์บอล ทุ่มมาครับนะโคก ด้านใน ด้านในหักเข้ามาลูกนี้ติด แห่เจ้าแห่มาที่ทางด้านนครเปิดมาลูกนี้ด้านในเกี่ยวติดครับแล้วย้อนมาครับบอยบ้านแค โอ้มาได้ไงวะเนี่ย ขยับมาลูกนี้ครับตอกส้นมาสวยครับยน วางเสาสองลูกนี้แม่นะโคกมงไม่